ข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม หมูสับ อันนี้เครื่องเคียงไข่เค็มกับต้นหอม อ่ะ นะข้าวต้มเดือดละ แวบ ทันบ่ไม่รู้ แวบ แวบ เดี๋ยวก็ ไข่เค็ม แล้ว ต้นหอม เอ้ยต้นหอมอะไรนี่เว้ย <laughs> เกือบว่าต้นหอมแต่ แต่ว่าละลืม อันนี้ก็จะเป็น ไข่เค็ม กับต้นหอม อันนี้ก็จะเป็น ข้าวต้มหมูสับ เดี๋ยวก็ รอหมูสุก ว้า หิว